ลีลาการฟ้อนเทียนหรือฟ้อนบูชาเมืองที่อ่อนช้อยสวยงามของช่างฟ้อนอายุตั้งแต่ ห้า ปีถึง แปดสิบ ปี ระหว่างการฝึกซ้อมบริเวณลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ กลางเมืองเชียงใหม่ โดยทุกคนต่างพร้อมใจกันสวมชุดพื้นเมือง ยืนตั้งแถวเป็นแนวยาว และร่ายรำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ เพื่อให้เกิดความพร้อมเพรียงสวยงาม และที่สำคัญเป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้คนทุกเชื้อชาติ ทุกวัยมาร่วมสืบทอดประเพณีที่ดีงามของล้านนา
ตอนเด็กอะค่ะครอบครัวของหนูเขาได้มีการแบบว่าส่งเสริมทางด้านวัฒนธรรมอยู่แล้วในเป็นเรื่องของการเข้าวัดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาไปเข้าวัดตามเทศกาลต่างๆเนี่ยหนูก็จะเห็นการฟ้อนรวมถึงหนูเป็นคนที่มีแบบว่าชอบ เป็นเด็กกิจกรรมอยู่แล้วด้วยค่ะคุณพ่อคุณแม่หนูก็เลยเห็นถึงความสำคัญแล้วก็พาหนูมาร่วมงานฟ้อนค่ะแล้วหนูก็เกิดความชื่นชอบหนูเลยได้มาทุกปีค่ะ
วัยรุ่นเนี่ยเปิ้ลก็มีพลังที่จะแสดงออกในหลายๆ
เจ้า
ด้านนะเจ้า
เจ้า เจ้า
ศักยภาพของเขาก็มีหลายอย่างถ้าในแง่ของว่าการรำเนี่ยก็เป็นการแสดงออกในเชิง
เจ้า
ในเชิงสร้างสรรค์แหมอย่างหนึ่งถ้าเราได้เปิดโอกาสให้เขาได้แสดงออกทางด้านนี้แหมทางหนึ่งเนี่ยก็คิดว่าเขาก็น่าจะจะมีทางเลือก
อา ค่ะ
แทนที่จะไป เล่นเกมไป
จ้ะ
อย่างอินะเจ้าก็อันนี้เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเขาเหมือนกันเจ้า
ผู้ประสานงานเครือข่ายชุมชนเมืองรักเชียงใหม่บอกว่าการฟ้อนเทียนหรือฟ้อนบูชาเมือง ถือเป็นกิจกรรมสำคัญในงานตามผางปะตีดส่องฟ้าฮักษาเมืองที่จัดขึ้นในช่วงเทศกาลยี่เป็งหรือลอยกระทง ซึ่งเป็นประเพณีของชาวล้านนาที่สืบทอดต่อๆกันมาหลายชั่วอายุคน
คือการสืบทอดเนาะสืบทอดศิลปวัฒนธรรมของเฮาแล้วก็สังเกตว่างานเฮาเนี่ยจะมีตั้งแต่ห้าขวบจนถึงเจ็ดสิบแปดสิบผู้เนี่ยนะจ๊ะอายุ ความหลากหลายของรุ่นของวัยของอายุเนี่ยบางกิจกรรมเนี่ยมันจะตัดขาดออกจากกันแต่กิจกรรมอันนี้เนี่ยเราสามารถรวมตั้งตั้งแต่รุ่นน้อยจนถึงรุ่นใหญ่เลยนะเจ้าก็ถือว่ามันเป็น มันห้องอย่างมันต้อมกันเนาะต้อมกันร่วมมือร่วมใจกันเพื่อที่จะสืบทอดวัฒนธรรมของเรา
ก็สืบสานมาเป็นทอดๆแบบว่ารุ่นสู่รุ่นนะเจ้าเพื่อมันคงอยู่นะเจ้าคือใจหลักเราต้องให้เด็กรู้ถึงวัฒนธรรมการแสดง พื้นบ้านของเราว่าการแสดงพื้นบ้านของเราเนี่ยการฟ้อนเมืองเนี่ย มีท่าแบบไหนและได้มาจากไหนพ่อครูแม่ครูเนี่ยเขาสืบสานกันมายังไง
สำหรับประเพณีลอยกระทงหรือยี่เป็งเชียงใหม่จะจัดขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด เดือนพฤศจิกายนที่จะถึง โดยมีช่างฟ้อนจากทั่วจังหวัดจำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด คน หรือเท่าอายุเมืองเชียงใหม่เดินทางมาร่วมฟ้อนเพื่อเป็นการบูชาพระพุทธคุณและสืบสานวัฒนธรรมประเพณีล้านนาให้คงอยู่ต่อไป สมครานเครือบุญ ThaiPBS รายงาน